มีคำถามฝากถามคุณหมอนะคะ ปีหน้าทองไทยนะคะ น่าจะถึง 80,000 ไหมคะ
ปีที่แล้วมันขึ้น50ปีนี้เอาอีก50ก็ผมว่ามันสัก25ผมก็พอใจแล้ว
แนะนำยังไงคะ คนที่มีทองแล้วก็คนที่ไม่มีนะคะ หาจังหวะจะซื้อจะลงทุนนะคะ คุณหมอแนะนำ2กลุ่มนี้ยังไงคะ
เราเห็นได้ว่าถ้าเราไม่ได้วางแผนรับในการหยุดขาดทุนไว้ก่อนล่วงหน้าเวลามันตกเนี่ยเราหนีไม่ทันตก150เนี่ยมันตกในเวลาเพียงชั่วโมงถึง3ชั่วโมงเองมันไม่ได้เยอะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันคงกลับ ปรากฏว่าพอเย็นมันตกอีก50เช้าถึงเย็นมันตก100อ่ะ มันตก100คราวนี้ จุกพอสมควรใช่ไหมฮะแต่ปรากฏเรื่องคืนมันตกอีก50ทั้งหมดวันเดียว150มันไม่ได้จุกพอสมควรแล้วมันก็เรียกว่า ต้องเริ่มหยอดน้ำเกลือ แต่ว่าถ้าทำตรงนี้ไม่ได้หรือทำใจไม่ได้ย้ำเลยว่าให้ลดพอร์ตการลงทุน แสดงว่าท่าน ยังไม่เหมาะสำหรับการลงทุนที่ไปเก็งกำไรเยอะๆหรือไม่ได้เลยก็กลับมาลงทุนในลักษณะวัน by วัน วัน by วันหมายความว่ามีร้อยซื้อร้อยอะไรอย่างเงี้ยมันยังไงก็ไม่ตาย
ค่ะ
นะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะดอยนานหน่อยก็ไม่เป็นไร
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ คุณหมอครับ ในปีหน้าถ้ามองว่าทองคำจะไปได้ต่อนะคะ กลยุทธ์ที่นักลงทุนควรจะต้องทำในตอนนี้นะคะ คุณหมอแนะนำยังไงคะ คนที่มีทองในต้นทุนปกตินะคะ หรือว่าคนที่มีทองในต้นทุนที่สูงนะคะ เข้าใจว่าช่วงที่ขาขึ้น แล้วก็ทองไปสูงๆเนี่ย คนก็เข้ามาลงทุนเยอะเหมือนกันนะคะ นั่นคือคนฝั่งของมีทอง แล้วก็คนที่ไม่มีนะคะ หาจังหวะจะซื้อจะลงทุนนะคะ คุณหมอแนะนำ2กลุ่มนี้ยังไงคะ
คือคนที่มีทองเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มที่ใช้เงินเย็นอันนี้สบายใจได้นะครับก็ ทยอยซื้อซึ่งเราก็บอกแล้วว่า ค่อยซื้อไปเรื่อยๆในจุดที่ทองร่วงแล้วทยอยซื้อ แต่คนที่มีทองในกลุ่มของที่ทำเป็น Gold Future หรือทำเป็นลักษณะเก็งกำไรระยะสั้น อยากย้ำว่า ในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาแล้วเห็นทองเหวี่ยงหนักๆครั้งแรกลง 450 เหรียญ ครั้งที่2ลงประมาณ 230 เหรียญเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะต้องเอามาเป็นบทเรียนที่จะมาแก้ไขการลงทุน บทเรียนหมายความว่า คนที่ลงทุนเนี่ย ก็ต้องรู้เลยว่าหนึ่งมันไม่มีอะไรที่มันขึ้นไปโดยตลอดแล้วมันไม่หยุดตก อันที่สอง การบริหารความเสี่ยงมีความสำคัญมาก นะฮะการบริหารความเสี่ยงมีสองเรื่องที่สำคัญคือหนึ่งบริหารพอร์ตให้เหมาะสม พอร์ตการลงทุนที่ อันตรายเนี่ยเราอยากแบ่งเป็น3โซนคือโซนที่1คุณใช้ margin level เนี่ย leverage 3 ถึง 5 เท่า ตรงนี้ความเสี่ยงจะไม่สูง ความเสี่ยงมีแต่ไม่สูง ถ้า margin leverage 5 ถึง 10 เท่า ความเสี่ยงจะปานกลาง ความเสี่ยงถ้าใช้ margin 10 ถึง 15 เท่า ความเสี่ยงนี้จะสูงมาก ถ้าใช้มากกว่า 15 เท่า หมายความว่า คุณมีเงินแล้วคุณ leverage ไปมากกว่า 15 เท่าเนี่ย ความเสี่ยงอันนี้ต้องถือว่าสูงมาก ถ้า คุณใช้ตรงนั้นเนี่ยอยากแนะนำให้ลดลงมาให้ต่ำกว่า 15
ค่ะ
แล้วการที่จะเล่นสูงกว่า 10 เนี่ย คุณจะต้องมีเครื่องมือ ในการลงทุนที่ดี นะเครื่องมือในการลงทุนที่ดีที่ไม่ใช่เป็นโทรศัพท์ หมายความว่าคุณก็จะต้องมี digitalization ที่สามารถวางแผนการลงทุนได้ดีทั้งแผนรุกและแผนรับ แผนรับก็คือการหยุดขาดทุน เราเห็นได้ว่าถ้าเราไม่ได้วางแผนรับในการหยุดขาดทุนไว้ก่อนล่วงหน้า เวลามันตกเนี่ยเราหนีไม่ทัน สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง2เดือนกว่าๆมานี้มันคือหนีไม่ทัน เพราะตกหนึ่งเนี่ยมันประมาณ50 ตกหนึ่ง50เนี่ยมันตกในเวลาเพียงชั่วโมงถึง3ชั่วโมงเอง มันไม่ได้เยอะ ฉะนั้นถ้าไม่ได้วางแผนล่วงหน้ามันตัดสินใจไม่ทันในโลกของความเป็นจริงนะฮะ เราต้องยอมรับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่ได้วางแผนก่อน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันคงกลับ ปรากฏว่าพอเย็นมันตกอีก50 เช้าถึงเย็นมันตก100อ่ะ
อืม
มันตก100คราวนี้ จุกพอสมควรใช่ไหมฮะ แต่ปรากฏเรื่องคืนมันตกอีก50ทั้งหมดวันเดียว150มันไม่ได้จุกพอสมควรแล้วมันก็เรียกว่า ต้องเริ่มหยอดน้ำเกลือ นะฮะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่
ค่ะ
นักลงทุนควรที่จะปรับเปลี่ยน นะฮะปรับเปลี่ยนก็คือความเสี่ยงในเชิงรุก นะครับแล้วก็เพิ่มมาตรการในเชิงรับ หมายความว่าเพิ่มมาตรการในการคุมความเสี่ยงก็คือการมี stop loss โดยใช้เครื่องมือที่เราสามารถควบคุมได้ นะครับฉะนั้นถ้าทำตรงนี้ได้ ผมว่าไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าทำตรงนี้ไม่ได้หรือทำใจไม่ได้ย้ำเลยว่าให้ลดพอร์ตการลงทุน แสดงว่าท่าน ยังไม่เหมาะสำหรับการลงทุนที่ไปเก็งกำไรเยอะๆมากกว่า10เท่า20เท่าอย่าไปทำมันแค่สัก2เท่า3เท่าพอแล้ว หรือไม่ได้เลยก็กลับมาลงทุนในลักษณะ one by one one by one หมายความว่ามีร้อยซื้อร้อยอะไรอย่างเงี้ยมันยังไงก็ไม่ตาย
ค่ะ
นะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะดอยนานหน่อยก็ไม่เป็นไร นั้นเข้าใจนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงถ้าเรา
ค่ะ
เป็นนักกลยุทธ์และมีวิธีการลงทุน ก็สามารถ พอปลอดภัยได้แล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาได้คนที่ขาดทุนไปแล้วก็ให้กำลังใจนะครับว่า ถ้ามีหลักคิดอย่างนี้เนี่ยท่านน่าจะกลับฟื้นกลับมาได้อาจจะใช้เวลาครึ่งปีหรือปีหนึ่งก็ฟื้นได้ครับ
ค่ะ มีคำถามฝากถามคุณหมอนะคะท่านนี้bullish มาก ปีหน้าทองไทยนะคะ น่าจะถึง 80,000 ไหมคะ
80,000 วิธีคิดอย่างนี้ครับทุกๆ100เหรียญเนี่ย ของทองตลาดโลกที่ขึ้นทองไทยจะขึ้นถ้า discount ไทยบาทไปหน่อยหนึ่งนะคือจริงๆถ้า1ต่อ1มันจะประมาณ 1,600 บาทต่อบาททองคำ แต่เรา discount ลงไปสัก 1,300 บาท ดังนั้นถ้าจะขึ้น ประมาณ100เหรียญเนี่ยมันคือขึ้นได้เท่ากับเอา100คูณ16ก็คือ 1,600 บาทถูกไหมฮะฉะนั้นถ้าจะขึ้นจาก 62,000 ขึ้นไปอีก 20,000 น่ะ ถูกไหมฮะขึ้นไปอีก 20,000 เนี่ยทองต้องขึ้น โดยประมาณคือประมาณ พันกว่าเหรียญน่ะ ประมาณ 1,500 เหรียญได้มั้งคือ1,000 เหรียญมันทองขึ้นประมาณ 14,000 ต่อ 1,000 มันต้องขึ้นประมาณ 1,600 เหรียญ
ค่ะ
นะคราวนี้คำถามก็คือว่า สิ่งที่เราโฟกัสไว้ที่ 5,000 เรามองอะไร เรามองความเป็นไปได้ เราไม่ได้มองในลักษณะเพื่อไป super bullish เราไม่ได้มองแบบ ไปเยอะมากแต่เรามองความเป็นไปได้ความเป็นไปได้คืออะไร คือเรามองว่าปีนี้จบสมมุติว่าคือ 4,200 สมมุติ แล้วเราบอกว่าปีนี้ขึ้นถ้า 4,200 ก็เท่ากับทองขึ้นประมาณ 56% ใน dollar term เราก็เลยบอกว่าถ้างั้นปีหน้าขอขึ้น
ค่ะ
25% พอไหม ครึ่งหนึ่งของปีนี้มันเป็นไปได้ถูกไหม ถ้าบอก 25 เป็นไปได้แต่ถ้าบอกว่าปีหน้าขึ้นอีก 50 เนี่ย โอ้ ก็ไม่รู้ว่าเอาเป็นว่าผมมองว่าสัก 25 เนี่ยผมก็ happy แล้วล่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคน
ค่ะ
happy ด้วยนะเพราะว่ามันขึ้น 25% ก็ถือว่าสุดแล้ว 25% คือทองขึ้นประมาณ เท่าไหร่ล่ะประมาณ 1,000 เหรียญน่ะ ทองไทยก็ขึ้นอีกประมาณ 13,000 บาทต่อบาท
อืม
ใช่ไหมฮะมันก็จะจบที่ 76,000 75,000 แถวๆนี้ นะฮะซึ่ง อาจจะไม่ถึง 80,000 นะอันนี้มองแบบมีความเป็นไปได้สูงก็แล้วกัน นะครับเพราะว่าทุกการวิเคราะห์มันก็อาจจะผิดได้แต่ว่าถ้าจะให้วิเคราะห์แบบเวอร์วังอันนี้มันพูดไปแล้วมันก็บางทีก็ต้องอายปากตัวเองบ้างนะครับว่าไปมองว่าโอ้มันจะนู่นนี่นั่นจะปีที่แล้วมันขึ้น50ปีนี้เอาอีก50ผมว่ามันสัก25ผมก็พอใจแล้ว
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ